สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารเนาะ อังคารที่ ยี่สิบค่ะนะคะ สวัสดี สวัสดีธรรมรักษาเนาะ โคเคคุณสุนะคะ วันนี้ก็ มาสายหน่อย เพราะว่า อากาศเย็นมาก <laughs> อาจเช้าไม่ได้ อากาศเมื่อเช้า สิบสี่ องศา ตีห้าหกโมง สิบสี่ องศาหนาวมาก หนาวแบบ หนาวแบบ ไม่รู้จะพูดว่าหนาวแบบไหน หนาวมากนะคะ หนาวมากเลยนะคะ เย็นนะเขาเรียกเย็นนะ นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด องศา <laughs> สระ สระผม ใด สระน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าสระน้ำเย็นไม่ได้ ก็ เนาะ ยังจัดระเบียบตัวเองยังไม่เรียบร้อยนะ แต่ก็ พอจะเอาแม่ไปได้ ยังไม่ดูตัวเองเท่าไหร่ โอเค ก็ส่องนี้แหละส่องจากกล้องนี้แหละ โอเค น่าจะโอเคแล้วเนาะ วันนี้คุณสุด แต่งชุดให้หุ่นก็คือชมพู ชมพูหมดเลย อันนี้เรียกชมพูบานเย็นนะคะผ้าถุงก็คือชมพู นะคะ หัวดำตีนดำเชียงใหม่นะคะผืนนี้อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตื่นขึ้นมาขายเลย <laughs> ทักทักเสร็จขายเลยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สีก็หวานเข้ากับหนัง อันนี้ชมพูบานเย็นนะคะ แขนนี่คือลายทองอุไรนะคะ เสื้อของคุณสุเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เสื้อถักนะคะ เสื้อต่อดอกนะคะ เสื้อต่อดอกชมพูอมม่วงนะคะ นะ ใครจะรับนางก็ทักมานะคะ ถ้าแขนแบบนี้นะคะ ก็อยู่ สองพัน ถ้าแขนยาวก็ สองพันสองร้อย จำไม่ได้แล้วเมื่อวานขายเท่าไหร่นะคะวันนี้ลดละผ้าถุงตัวนี้ก็คือ อัดกาวเรียบร้อยเย็บตรงเรียบร้อยให้ขอสองอันใส่ได้เลยนะคะนะคะตัวนี้เขาเรียก สีมังคุดนะคะสีน้ำตาล น้ำตาลแต่สีเขาก็ เป็นน้ำไหลผสมขิดนะคะโอเคก็เข้ากับนางพอดีนะคะโอเค อัปเดตคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุก็ ขออนุญาตนั่ง คุณสุก็โอเคนะคะ ก็ สุขภาพก็โอเค วันนี้นะคะเฉพาะวันนี้ น่าจะโอเค ผมตรงนี้มาจากไหนเนี่ย มันผมมันแซมๆอยู่นะ คุณสุก็โอเคในระดับหนึ่ง ในการที่ หายใจไม่ต้องใช้ออกซิเจนคุณสุดีใจตรงนี้นะคะถ้าใช้ออกซิเจนคุณสุ เบื่อมาก <laughs> เบื่อมาก ก็ทานข้าวไม่ค่อยได้หรอกค่ะเพราะมันขม ขมทุกอย่างนะหมู ทุกอย่างขมหมด <laughs> เว้นมะละ ไอ้ขมที่ไม่ขมถ้าอาหารในขมจะไม่ขมนะคะอันไหนที่ไม่ขมคือขม ขนมก็ขมค่ะขนมปังก็ขม ขมหมดเลย นะคะเพราะว่า ลิ้นเราเปลี่ยน เพราะว่าเราทานยาเยอะใช่ไหม พอทานยาเยอะลิ้นเราก็เลย เปลี่ยน เปลี่ยนสภาพ <laughs> เปลี่ยนสภาพรส <laughs> จากขมก็ไม่ขม อันที่ไม่ขมหวานก็คือเป็นขม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะโอเค สำหรับเสื้อถักนะคะของคุณสุนี่คือไซส์ M นะคะคุณสุถักก็คือ S M L แปดร้อย X เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล นะคะเก้าร้อย ถ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล พันหนึ่งแต่ถ้าเป็นเสื้อของคุณสุจะโชว์เสื้อ คุณสุทำ เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่รีดเท่าไหร่ ยังอยู่ในสภาพหยับๆ แขนสามสามเหลี่ยม เรียบร้อยแล้วก็ต่อตัวเรียบร้อย เห็นไหมคะ ต่อลงมากำลังจะทำชายดอกดอกชายนะคะ นะคะก็จะเป็นอกสี่หกสี่แปดจากเสื้อ อกสี่สี่ คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ นี้ก็คือเขาใหญ่แค่สี่สี่เขาผลิตมาแค่นี้ก็เลยทำให้คนที่เขา อยากใส่ อกสี่หก กับสี่แปดไม่ได้ คุณสุก็เลยบอกว่าโอเคคุณสุจะลอง ออกไอเดียดูว่า คือมันจะได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ว่ากัน คุณสุก็เลย ออกมา ข้างนี้ทำแขนแล้วนะคะ ทำแขนแล้วแต่ยังไม่ลงตรงนี้ใช่ไหมฮะคุณสุก็ลงตรงนี้ นะคะแล้วก็มาต่อกับ ตัวตัวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วคุณสุก็จะทำชายให้มันร้อย ให้มันร้อยกัน คือร้อยกันทั้งตัวนะ ร้อยกันทั้งตัวก็น่าจะออกมา work นะ น่าจะออกมา work อยู่ เพราะว่าตรงแขนเนี่ย แขนนี่ก็ต้องใหญ่เพราะว่าเขาตัวใหญ่มากใช่ไหมคะ แขนสวยละ นะคะแล้วก็ลงมาก็ตัวใหญ่ละนะคะอ่า เดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะคะ คุณสุคิดพันห้าค่ะในการต่อ ปกติคุณสุถักตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ก็คือพันหนึ่งนะคะ พอต่อตรงนี้ คุณสุสองข้างคุณสุก็เลยคิดทั้งค่าไหมทั้งค่าแรงเราก็เป็นพันห้านะคะถ้าคนไหนอกสี่แปด สี่แปดห้าสิบ อ่าสี่หกสั่งได้นะคะนะแต่ถ้าสี่ ถึงห้าสิบนี่คุณสุคิด คิดเพิ่มนะคะคิดเพิ่มคิดพันเจ็ดพันแปดขึ้นไปเพราะว่า มันต้องขยายใหญ่ขึ้นเนาะแต่อันนี้มันแค่อ่าสี่หก สี่หกสี่แปดเนาะ งั้นคิดพันหกแล้วกันนะถ้าห้าสิบนะนะคะแต่ถ้าถ้าเป็นเป็นเสื้อสีอื่นอย่างอย่างสีนี้สีได้มันจะเหมือนกันมันจะเซมกันหมดแต่สำหรับมังคุดสีเขาหาได้เข้าไม่ได้เห็นไหมฮะตรงนี้สุก็ทำเป็นคอดเป็นเอวเห็นไหมฮะตรงนี้คุณก็ drop เป็นเอวมาตาม ตามเสื้อแล้วก็ออกมาแล้วก็มาบานตรงนี้เห็นไหมคะคุณสุจะทำตาม ตาม ตามทรงเสื้อเลยนะคะตรงไหนหลังเข้าคุณสุก็จะหลังเข้าตรงไหนบานออกคุณสุก็จะบานออกแล้วก็จะร้อยตามแขนเห็นไหมคะเดี๋ยวทำ แขนข้างนี้นะคะ แขนข้างนี้เนาะ นะคะกำลังทำชายอยู่นะคะพอทำชาย ทำชายดอกดอกอ่ะพัดเล็กก็ออกมามันก็จะ balance กันแล้วก็ของคุณ อะไรเนาะ อันนี้คุณสุก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จชายเสร็จแขนนะคะ เดี๋ยวทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลายพวงชมพูนะคะมีน้องเล็กก็จะเอาลายพวงชมพูสีกีบบัว ก็ต่อเลยนะคะพรุ่งนี้ต่อเลยนะน้องเล็กสองตัว ก็ จัดการให้ พวงชมพูก็หวานๆนะเพราะว่าต่ออีกชั้นหนึ่งก็ออกมาก็สวยนะ แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วมาชั้นหนึ่งนะคะแล้วคุณสุก็จะต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหลือแขนข้างเดียวสองสองตัวนี้เสร็จวันนี้นะคะแล้วก็ต่ออีก สีส้มแล้วก็ สีจีบบัวของน้องเล็ก แล้วก็ สีม่วง <laughs> เอาสีม่วงก่อนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับสีส้มนะคะ สีส้มของลูกค้าที่จ่ายตังค์แล้วพอดีสีขาวขาด ก็เลยถักดอกมะลิไม่ได้ เลยรอสีขาวยังไงก็ต้องรอเสื้อสีขาวก็เลยไม่รู้จะถักไอ้สีส้มทิ้งไว้ทำไมเพราะว่าเขาสั่งสามตัวนะฮะมันขาดขาวตัวหนึ่งเขาบอกสองสามวันปันนี้ห้าวันละ โรงงานอะไรคนที่เย็บนะคะ สีขาวสีขาวยังไม่มาเพราะว่าสีขาวเป็นดอกมะลิใช่ไหมฮะอืมสีส้มเป็นอ่า ดอกดอกพิกุลนะคะ ก็เลยมันรอกันไปเลยแต่เนี้ยพอถักมันก็ส่งไม่ได้ต้องส่งสามตัวต้องต้องขอโทษนะคะคุณสุดแจ้งไว้นะคะโอเค